สึกว่าพอปัดไปแล้วอะได้ขนตาที่เราต้องการจริงๆอะคือมันสามารถบิวขนตาเราได้นะและที่สำคัญเนี่ยหัวแปรงแปลกใหม่ดีนะคะทุกคน ฮัลโหลสวัสดีค่ะเมื่อทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบร์ทนะคะแล้ววันนี้เนี่ยไบร์ทนะคะก็ได้แต่งหน้ามาแบบประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแต่ว่าเราขาดอะไรสังเกตดีๆงานตาใช่ไหมงานขนตาหรือเปล่าอ่ะใช่แน่นอนจ้ะก็ไม่พ้นไม่ไกลนะคะกับเรื่องเมคอัพนะคะแล้ววันนี้เนี่ยตัวที่ไปหยิบมาเนี่ยเป็นมาสคาร่านะคะของ BrowIt นะคะที่เป็นรุ่นใหม่และมีวางขายในเซเว่นขนาดรุ่นเก่าเขาอะใบยังโคตรชอบเลยทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นรุ่นใหม่นะคะอ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งกันนะจ๊ะถ้ากดครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะและตัวที่ใบหยิบมาในวันนี้นะคะเป็นเจ้าตัวนี้เลยจ้าทาดานี่เห็นไหมตัวนี้นะคะเป็นของ BrowIt นะคะ by น้องฉัตร My Everyday Mascara นะคะทุกคนคือนางเป็น My Everyday Mascara ก็คือเหมือนแบบปัดแบบเพราะแบบ everyday everyday อย่างเงี้ยอย่างรุ่นเก่าเขาคือแบบปัดทีก็คือจึ้งมากทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นตัวใหม่เนาะราคาเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทมีวางขายในเซเว่นนะเขาบอกว่าติดทนยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ waterproof นะคะแล้วก็ special brush นะคะก็คือหัวแปรงเขาเนี่ยมันมีความไม่เหมือนของแบรนด์อื่นเลยนะเป็นหวีหวีอะทุกคนคือใบก็ยังไม่เคยลองปัดอะไรแบบนี้แล้วไม่รู้ว่าปัดวันนี้ไปแล้วมันจะบงหรือว่ามันจะตุยหรือมันจะรอดหรือมันจะสวยหรือยังไงอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะเขาทำมาสคาร่ามารุ่นเก่าเนี่ยออกมาดีขนาดนี้รุ่นใหม่ก็ต้องแบบไม่ธรรมดาแน่นอนถูกปะอะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะพอนะคะอย่างรุ่นเก่าเนี่ยเป็นสีดำเนาะแต่คือมันเป็นสองหัวแต่นี้มีหัวเดียวก็เดี๋ยวจะทำคลิปเปรียบเทียบกันด้วยนะคะใครอยากดูคอมเมนต์มานะอะแต่ก่อนที่จะไปปัดนะคะขอดัดขนตาก่อนเนาะก็จะใช้เป็นของ Gino McCray นะคะของ Beauty Buffet เนาะคือใช้จนแบบมันเยินแล้วอะทุกคนแต่ต้องมีความแบบว่าต้องไปซื้อใหม่เพราะว่ามันดีมากเลยทุกคนดูดิปัดเนี่ยข้างนี้ตกอยู่ข้างนี้คือแบบขึ้นเลยนะขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลยอะแม่ <laughs> เป็นไรอะไบร์ทงงคือมันจึ้งมากอะบางทีถ้าเราไม่ดัดขนตาแล้วเราไปปัดเนี่ยมันก็นะมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้อย่างที่ต้องการอะเออเพราะว่าแต่ก่อนอะไบร์ทเป็นคนแต่งหน้าแบบไม่มีพื้นฐานการแต่งหน้าเลยเว้ยแล้วคือขอเมานิดนึงอันนี้นอกเรื่องคือไบร์ทอะจะไม่ชอบใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าอันเนี้ยไบร์ทก็กลัวใช้ไม่เป็นแล้วคือแบบสมัยก่อนคือแบบเด็กอะเออแบบก็เลยทุยหัวโปกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แบบเออกลัวแบบเอ้ยเจ็บตาแม่ก็เลยแบบว่าไม่เคยซื้อที่ดัดขนตามาเลยแต่พอแบบเออเริ่มแบบเราแบบมีความแบบอยากแต่งหน้ามากขึ้นเงี้ยแล้วก็เลยซื้อตัวเนี้ยมาแล้วแบบเออมันดีกว่าการที่ว่าเราไม่ดัดขนตาแล้วเราไปปัดเลยนะเออจริงมาเดี๋ยวไปปัดกันเลยดีกว่าค่ะแปลกมากเลยอะเป็นหวีแบบปัดยังไงปัดไม่เป็นด้วยอะ อุ้ยปัดแล้วนะ อุ้ย <gasps> My God สตันแป๊บนึงได้ปะเหนียงออกอะสตันต้องเหนียงออกอะเฮ้ยคือแบบเอาดีๆเวอร์มากอะ มันช่วยแซมขนตาที่มันหลุดหลุดแล้วมันก็ไม่ตกตกขึ้นมาได้ด้วยนะ เฮ้ยคือดีว่ะ เจ๋งว่ะ น้องคือแบบขนตาใครตกตกเนี่ยตัวนี้คือตอบโจทย์มากเลยอะ อย่างไบร์ทเนี่ยเออดัดขนตามาจะบอกอย่างหนึ่งว่า ดัดมาบางทีอย่างเงี้ยแล้วเราดัดแล้วมันบางบางช่อบางเส้นมันไม่ขึ้นใช่ปะอันเนี้ยทำให้ ขนตาของเรามันสามารถขึ้นมาได้ทันทีเลยอะทุกคนเหมือนหวีหวีอะเหมือนเราหวีขนอะ เฮ้ยมันเก๋มาก ซึ่งไบร์ทยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองอะไรแบบนี้นะทุกคนแล้วมันแบบ อาจจะมีเปิดบ้างนิดนึงนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะว่าอันนี้คือเป็นหัวแปรงที่แบบว่าไบร์ทไม่เคยลองไง แต่คือสวยเวอร์เลยว่ะ คือปัดแบบสะพรึงแบบ ตาแตกอะ เนี่ยมันเก็บช่อที่แบบขนตามันตกๆมาได้หมดเลยนะเว้ย เฮ้ยดีมากอ่ะคือขึ้นทุกเส้นอ่ะวันนี้คือขนตาขึ้นทุกเส้นปกติแล้วว่าไบร์ทเออจะแบบมีความบางทีมันไม่ไม่ขึ้นเนาะมันก็เป็นแบบ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ว่าโอ้โหมันแบบเกินไปปะวะ พูดได้ปะพี่จี้ ไม่ก็ขนตาทันทุกเส้นวันนี้ขึ้นฟูหมดจ้าเออได้มากแม่ปัดซ้ำได้ไหม ปัดซ้ำได้อยู่นะ อ่ะ ก็ปัวเลยอ่ะเหมือนแบบมันเราวันนี้เราติดขนตาแบบ งานธรรมชาติมากทุกคน แต่ว่ามันเปิดอ่ะมันเปิดนิดนึงอ่ะเพราะว่าไบร์ทไม่เคยลองอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกอ่ะเนาะ ก็แบบว่าอาจจะ มันเปิดบ้างเล็กน้อยนะคะต้องขออภัยด้วย โอ้โห อันเนี้ยคือแบบปรบมือให้เลยนะ คือแบบถ้าใครขนตาที่แบบว่าตกแล้วมันเข้าไปข้างในอ่ะโอ้อันเนี้ยช่วยได้แน่นอนเข้าไปข้างล่างหน่อย เฮ้ยเบนรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายกว่าอันนี้เป็นหัวมาสคาร่าปกติทั่วไปนะ คือเขาสามารถปัดได้ถึงยันโคนเลยเห็นไหมดูดิอันนี้คือ ปัดใต้ตาล่างให้ดูแล้วนะอันนี้คือยังไม่ปัดโอ้โหมันแบบโคตรต่างอะ Favorite ได้นะอันเนี้ยพุ่งลง ใช้หมดแน่ ใครดูคลิปนี้จบไปนะแนะนำเลยบอกนะถ้ามีวางขายในเซเว่นแล้วอะและถ้าคุณเป็นคนที่ขนตาตกหรือว่าขนตาแบบ ปัดแบบไม่ค่อยแบบให้มันโตปัดปัดให้มันฟงๆขึ้นอะ ร้อยสามสิบเก้าบาทถูกขนาดนี้ดีขนาดนี้ ไม่มีอะไรจะพูดอะคือมันสวยมากเลยเว้ยขนตาวันเนี้ย อ่ะทุกคนว่าไงอะให้ภาพมันเล่าเรื่องไหมอะเออ สวยอะเอาคำเดียวจบไม่พูดเยอะแล้วอันเนี้ยคือเดี๋ยวขอแบบจบคลิปไปเป็นลมบายคือแบบ เฮ้ย สวยมากดีมากทุกคนจบปิ๊งนะอ่ะเดี๋ยวขอไป finish look แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนใบก็ได้ไปทำผมใส่หมวกอันเซอรี่เสร็จสับที่เรียบร้อยปารังกาปารังกี้ซาลาบาเฮเฮเฮปารังปุริเยนะจ๊ะก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาสรุปนะคะสำหรับเจ้าตัว มาสคาร่านะคะ My Everyday Mascara นะคะทุกคนของ BrowIt by Nongchat กันดีกว่าจ้าสำหรับส่วนตัวไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับรุ่นนี้เนี่ยความรู้สึกใบนะเขาไม่ได้มีคำเคลมมาแต่คือใบรู้สึกว่าพอปัดไปแล้วอะได้ขนตาที่เราต้องการจริงๆอะคือมันสามารถบิวขนตาเราได้นะและที่สำคัญเนี่ยหัวแปรงแปลกใหม่ดีนะคะทุกคนคือมันเป็นอารมณ์แบบหวีอะพอเราแบบคนขนตาเราอารมณ์แบบ เนี้ยแล้วพอปัดขึ้นมามันจะขึ้นมาเลยอะคือแบบเออสวยอะทุกคน มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากแล้วก็รู้สึกว่าพอปัดไปแล้วเนี่ยมันมีความให้แบบเป็นช่อดูฟุ้งดูละมุนดูแบบมันเหมือนเราแบบ ติดขนตาปลอมอะทุกคนคือไม่ได้อวยนะบอกเลยไม่ได้เวอร์นะ คือทุกคนก็เห็นได้ดูดิ ไอ้ที่มันไม่ค่อยๆขึ้นน่ะมันก็ขึ้นมาให้นะเออแบบดีอะทุกคนคือมันสามารถเก็บได้ทุกซอกทุกมุมของขนตาเราอย่างแบบที่ต้องการละใบว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ขนตาแบบตกนะคะขนตาไม่ค่อยขึ้นเส้นขนตาน้อย ตอบโจทย์มากหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทคือราคามันไม่ได้แรงเลยคือสามารถแตะจับหยิบง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหาซื้อง่ายอีกเพราะเขาเนี่ยมีวางขายในเซเว่นนะจ๊ะทุกคนยังไงเนี่ยอย่าลืมไปลองใช้กันดูนะเพราะว่าเฮอ เรื่อง BrowIt by Nongchat แบรนด์ BrowIt by Nongchat เนี่ยเรื่อง แบรนด์ BrowIt by Nongchat เนี่ยเขาเป็นงานแบบว่างานตางานคิ้วอะไรเงี้ยคือปังปัวอยู่แล้วอะทุกคน แล้วก็ดีมากอันเนี้ยพูดตรงนะ มีสิบก็ให้สิบมีร้อยก็คือให้ร้อยคะแนนจ้าและสำหรับวันนี้นะคะไบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยฝากกดไลค์ subscribe กระดิ่งด้วยนะจ๊ะแต่ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้กดคลิกไลค์นะคะ Facebook Fanpage นะคะก็มีแล้วนะคะทุกคนไปสร้าง Facebook Fanpage แล้วนะคะตามชื่อ YouTube เลยนะคะ B R I G H T B N P นะคะ B N P นะคะตามชื่อ YouTube ไปเลยนะคะทุกคนอย่าลืมเข้าไปกดคลิกไลค์กันเยอะนะคะเพราะว่ามีกิจกรรมนะคะมาแจกของอยู่บ่อยๆเนาะยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า